ก่อน วันนั้นที่เพื่อนส่งส่งตัวบทเรียนมาให้ทำนะครับ มันก็ ก็ได้นะก็สำคัญเหมือนกันนะครับไอ้พวกสัญลักษณ์รูปภาพพวก โอมิเตอร์วัตมิเตอร์นะครับการอ่าพี่ถามง่ายๆเลยมันออกด้วยนะครับ ถามว่าการต่อ เนี่ย โอ้ย ไอ้เจ้าเดี๋ยวนะพี่เอ็มที่สอนอยู่แป๊บนึง โอเคครับ ก็คือสมมุติว่าอ่า เนี่ย V เนี่ยเราจะต่อแบบไหนนะครับ V เนี่ยก็คือเราก็ต่อคร่อมกับวงจรถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น A A ก็คือ ammeter ammeter ก็ต่อแบบอะไรครับ ก็ต่อแบบ ก็ต่อแบบอนุกรมกับวงจรอันนี้คือต่อแบบขนานใช่ไหมเนี่ยแค่นี้ก็ถามแค่นี้ก็เป็นความรู้แล้วนะครับ บางคนก็ลืมถูกไหมครับ ตอบสลับกันด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ถามการอ่านค่าแถบสีก็มีนะครับ การแปลงหน่วยก็มีเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้ สิบ มิลลิแอมเนี่ยนะสิบ มิลลิแอมเนี่ยเราอยากได้เป็นไมโครแอมอย่างเงี้ยนะเป็นอะไรเอ่ยหน่วยไมโครแอมอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงถูกไหมแต่พวกนี้เราก็มีนะเนี่ยสิบไมโครแอมนะอยากได้อยากได้ไมโครก็เอาไมโครมาใส่นะครับแต่ก็ต้องหารออก อย่างเงี้ยเนี่ยหารออกอ่าหน่วยไมโครออกมาตัวนี้นะครับไมโครแอมส่วนตัวนี้ก็เหลืออะไรก็เหลือ M กับไมโครซึ่ง M ก็คือลบอะไร ลบสามไมโครก็คือลบอะไรครับลบหก ก็เอาลบหกขึ้นมาด้านบนกลายเป็นบวกหกบวกหกเจอลบสามก็เหลือ สิบยกกำลังสามตัวเลขข้างหน้าคือเลขสิบเห็นไหมครับเราก็สามารถเขียนได้ว่า จะเป็นสิบยกกำลังสี่หน่วยเป็นไมโครแอมก็ได้ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยก็คือการเปลี่ยนหน่วยก็มีนะครับอันนี้เป็นเป็นการ scope ให้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็พวกอะไรพวกทรานซิสเตอร์การหาอ่ะทีนี้ทรานซิสเตอร์อย่างเช่นทรานซิสเตอร์เนี่ยนะ เบต้านะครับเบต้าคืออะไรกับอะไรเบต้าคือ ไอ ซี ส่วน ไอ บี ถูกไหม นะครับ แล้วก็อะไรลองไปทวนนะพี่ส่งอินโฟกราฟิกให้ทุกคนให้ทุกกลุ่มเลยนะครับแล้วก็พวกอ่า อะไรนะตัวอัลฟาอัลฟาคืออะไรอัลฟาก็คือ เบต้าส่วนด้วยเบต้าบวกอะไรเบต้าบวกหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับการหา คือในวงจรเนี่ยมันมีอยู่นะครับมันเป็นตัวมันสามารถศึกษาได้ในตัวอินโฟกราฟิกได้เลยนะครับ โอเคนะ เอ่อต่อไป อะไรกัน นะครับก็เดี๋ยวนะ นี่มันจะไปหน้าใหม่ยังไงวะเนี่ย กด นะขอไปหน้าใหม่ก็ก็กดตัวนี้โอเค นะครับอันนี้เป็นวิชาช่างแหละแต่พี่พูดพยายามค่าไฟเห็นไหมค่าไฟก็ต้องออกนะครับการคำนวณค่าไฟ unit นะครับเท่ากับอะไร P คูณ H ส่วนด้วยพันใช่ไหม นะครับอะไรพวกนี้นะแต่ของเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้นสมมุติว่าของพี่เขาพี่เขาจะออกในลักษณะที่เป็นสิบห้านาที อ่ะสี่สิบห้านาทีอย่างเงี้ยนะครับต้องแปลงเป็นอะไรต้องแปลงเป็นชั่วโมงซึ่งเราก็ต้องหารด้วยอะไรหารด้วยหกสิบถูกไหมครับถึงจะเป็นชั่วโมง อย่างเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้นะครับการคำนวณหาค่าไฟ เราก็ไล่พวกนี้พวกนี้ด้วยนะ อ่าพวกฟิวส์นะครับสัญลักษณ์ของฟิวส์ฟิวส์ทำมาจากอะไรบ้างดีบุกตะกั่วบิสมัทส่วนผสม หกสิบ สี่สิบ เห็นไหมที่เราเคยเพื่อนเอามาให้ดูนะครับแล้วก็การเลือกซื้อเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์คำนวณหาค่าอะไรหาค่า I แล้วก็หาค่าประมาณการแบบไม่ ไม่สูงเกินไปและไม่ต่ำเกินและห้ามต่ำกว่าที่คำนวณได้ถูกไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไฟไหม้ นะครับแล้วก็ ไฟ ไฟในวงจรกระแสสลับใช่ไหม อุปกรณ์ ไอ แอล ซี ในวงจรกระแสสลับใช่ไหมครับ เออนะก็ วันนั้นเมื่อวานที่ได้สอนไปจะมีค่า R มีค่า C แล้วก็มีค่าไอตัวเนี้ย อะไรนะ inductance อ่ะอันนี้ C ใช่ไหมอันนี้เป็น inductance หรือค่า L อันนี้ค่า C ใช่ไหมนะครับ อันนี้การหาค่า impedance แซด ซี หายังไง นะครับก็ทวนนะ แซด ซี หายังไงฮะ แซด ซี ก็คืออะไรก็คือหนึ่งส่วนด้วย โอเมก้า C หนึ่งส่วนโอเมก้า C ถูกไหมอ่าหนึ่งส่วนโอเมก้า C ถูกแล้วส่วน แซด แอล แซด แอล ก็คืออะไรก็คือ อ่าโอเมก้า L เห็นไหมครับเนี่ยแต่คำว่าโอเมก้าคืออะไรก็คือสอง พาย f เห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็มีพี่ก็ส่งอินโฟกราฟิกให้แล้วนะครับ อ่าส่วนนี้วงจรนะครับวงจรวงจรอ่าตัวไดโอดใช่ไหมไดโอดมานะครับ อันนี้ไฟสลับใช่ไหมนะครับต่อค่า R นะครับต้องต่อค่า R นะนะครับจับโหลดอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นวงจรมันจะเป็นรูปแบบแบบไหนไหมมันก็จะเป็นครึ่งครึ่งอะไรครึ่งบวกมาปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมอ่านะครับ ทีนี้มันมันมีอ่ะมันมีพี่ได้ทำอินโฟกราฟิกให้แล้วนะครับเมื่อคืนก็ได้สอนไปนะครับนะ อันนี้ก็คือสรุปวิชาช่างนะครับให้พวกเราเนี่ยว่ามันจะได้ไม่หลุดเวนะครับเราจะต้องอ่านอะไรบ้างนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเจ็ดสองเนี่ยได้ความรู้อยู่แล้วนะครับเรียนกับเจ็ดสองเนี่ยได้ความรู้อยู่แล้วแล้วก็เรามาเจอ ข้อสอบปวชเรามันยิ่งหวานหมูไปนะครับไม่ต้องกลัวนะ อ่ะนะครับต่อไป อะไรกัน จริงๆพี่ก็อยากให้จำรูปรูปรูปกราฟนะรูปกราฟ มันจะมีพวกวงจร clipper นะครับ clipper นะครับ clipper ก็มีนะ clipper อ่า op amp ไง op amp อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ op amp ก็จะมีตัว กับเฟส ไม่กลับ แบบรวม แบบรวมกระแสใช่ไหมที่จำได้น่าจะใช้คำว่าแบบรวมกระแสนะครับเนี่ยสามสูตรเนี้ยพี่ที่พี่ได้สอนไปอ่ะอินโฟกราฟิกก็มีแล้วนะครับไปดูนะครับออกข้อสอบนะครับไอตัว op amp เนี่ยนะ นะครับการหาค่า A เนี่ยกำลังขยายเนี่ย V out ส่วน V in เนี่ย ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ถูกต้อง V out ส่วน V in นะครับ นะ แล้วก็อะไร แล้วก็อันนี้ครับ อ่า Thevenin Norton ใช่ไหมที่สอนไปนะครับ Thevenin Norton นี่ก็มามาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มานะเขามาแน่นะครับ Thevenin Norton เราทำได้ถูกไหม อันดับแรกทำอะไร อันดับแรกปลดโหลด อันดับสองอะไร short circuit อันดับสามหาแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็เข้ารูปสมการให้กลายเป็น อันนี้เป็น E อะไร เป็น E T H นะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็น R T H ถูกไหมครับ อันนี้เป็น R อะไร R load นะครับแล้วก็จัดการ ทีนี้พอพอเป็นนอพอเป็น Thevenin แล้วทำเป็น Norton ทำไงนะครับ ก็ยุบ ยุบสองตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นแหล่งจ่ายตัวนี้นะครับ โดยการหาค่า I N ตัวนี้ทำจากไง ก็ทำมาจาก E T H กับ R T H I เท่ากับ E ส่วน R ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยนะก็ทำได้นะครับพวกนี้ Thevenin Norton เราทำได้นะครับ การคำนวณพี่เขาก็พาคำนวณอยู่ เราก็สามารถแกะได้นะครับ ไม่เข้าใจตัวไหนให้ไลน์มาถามพี่นะครับ การหา สอง ตัวแปรนะครับสองตัวแปรก็ใช้สมการเชิงเส้น สอง ตัวแปรแก้ปกติ ถ้าเป็น สาม ตัวแปรก็ใช้เมทริกซ์นะครับ แต่คงไม่ถึงขนาดกับ สาม ตัวแปรนะครับ พี่บอกเลยว่าปวชเราไม่มี สาม ตัวแปร มีแค่ สอง ตัวแปรนะครับ อ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ สิบห้าข้อเนี่ยอ่ะไอ้พวกโทรคมดาวเทียมอะไรพวกนี้ที่พี่ได้สอนไปมีหมดนะพวกหา หา band ของดาวเทียม หา band ของ เอ่อไมโครเวฟเนี่ยมีนะครับอ่าอีกอันนึงพวก เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช่ไหมนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะ มอดแบบใดนะครับคลื่นความถี่เริ่มต้นเท่าไหร่ร้อยแปดสิบแปดถึงร้อยแปด ห้าร้อยหกสิบถึงเท่าไหร่ไม่แน่ใจพันแปด เค หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองไปดูนะ ทีนี้การส่งความถี่ ไอ เอฟ Intermediate Frequency ของ เอฟ เอ็ม เท่าไหร่ ไปดูนะ เอ เอ็ม เท่าไหร่ พี่จำได้ว่า ห้าร้อย เท่าไหร่ไม่แน่ใจ เนี่ยขนาดพี่ยังจำไม่ได้เลย เราต้องไปดูด้วยนะนะครับ เราต้องไปดูด้วยนะเดี๋ยวทำอินโฟกราฟิกให้ตัววิทยุเนี่ยง่ายนะครับ นะ แล้วก็การหาแบบ การหาอะไรอีกอะ ขอรูปขอรูปอีกรอบได้ไหมครับพี่มดเข้าไม่ทัน ขอรูป อ๋อหมายถึงอินโฟกราฟิกใช่ไหมอ่าได้ได้มีอยู่ในเครื่องอ่ะเดี๋ยวส่งให้ พอรวมอินโฟกราฟิกก็พอๆกันกับ <laughs> หนังสือเล่มหนึ่งอ่ะแต่ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ เรื่องหนึ่งก็จะประมาณสี่ห้าภาพนะครับเอาพอแบบสังเขปอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวเขาเรียกว่า forward ให้ในไลน์กลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค อะไรอีกอะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ามาไล่ตรง network ซะหน่อยเออ มาไล่ตรง network ซะหน่อย network ก็จะมีอะไรครับ ของเราก็ไม่ธรรมดานะปวชเนี่ยก็มีเนื้อหา พอสมควรให้ได้แบบปวดหัวอยู่เนี่ย อ่า network นะ network นะครับในเรื่องไหนเรื่อง topology ใช่ไหม โอโป อ่า topology มีอะไรมี ring star ring star mesh แล้วก็ combine ใช่ไหมอ่าข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ต่อแบบอะไรยังไงนะครับอ่าแบบ ring ใช้อะไรอ่าแบบอ่าอะไรนะ แบบ bus อ่าแบบ bus ใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ network ก็จะมีอะไร มี LAN มี WAN มี MAN อะไรพวกนี้นะครับ ก็ออกเหมือนกันนะครับ อ่าเจ็ด layer เนี่ยพวกเจ็ด layer เนี่ยนะครับ อ่าอะไรนะ เป็น layer ชั้นใดเป็นชั้นเป็น layer ชั้นใดเป็น layer ชั้น physical อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีออกนะครับแต่สิบห้าข้อนี่ก็ไม่ใช่ แต่ของเราอ่ะมันคำนวณไม่เยอะนะพี่ว่าคำนวณไม่เยอะนะครับสำหรับเจ็ดสามนะครับ แต่ทฤษฎีเนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับ เข้าใจครอบคลุมเลยนะครับ ที่พี่ได้สอนไปเนี่ยดูทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหลืออะไรอีกัน fiber optic fiber optic เนี่ย ไม่ไม่คำนวณเยอะ fiber optic ของเด็กเนี่ยจะถามแค่ว่า cat core นะครับ cat core เอ็น เอ numerical aperture คืออะไร อะไรพวกนี้นะครับ V number คืออะไรการหาจำนวนโหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปทวนดูนะ fiber optic ที่สอนไปแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากนะครับ fiber optic อันนี้ก็ แปดสิบห้า ข้อแล้ว คุยแบบรวมๆอ่ะวิชาช่างเราอ่ะนะแต่วิชาช่างเรามันเป็นวิชาช่างแบบ เผินๆนะครับ เราพอคำนวณได้นะ ไม่ได้ยากถ้าถ้าถ้ารู้ ของพวกนี้นะครับ ไม่ได้ยากนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นการก็เสียดายเนาะเสียดายเสียดายว่า คนอื่นไม่ได้เข้าเข้าแค่มาเข้ามาแค่สามนายเองนะครับไม่เป็นไร ก็โอเคนะครับ ก็ ก็ อ่าตอนนี้นะตอนนี้ก็ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสองนะครับ ซึ่งพี่พยายามลิงก์เจ็ดสิบสองให้นะครับ แต่ว่าเจ็ดสิบสามพี่ก็จะพยายามบอกในคาบว่าเอ้ย เจ็ดสิบสามเน้นตัวนี้นะ เอออันนี้ได้หรือยังอะไรเงี้ยพี่ก็จะคอยไล่ถามตอนเช้าพี่ก็จะมีส่งอินโฟกราฟิกให้เออส่งอินโฟกราฟิกให้ ได้ไหมสูตรนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับนะมีอะไรก็คอยสอบถามได้ตลอดใครขาดเหลืออะไรก็บอกนะครับสำหรับการดูแลไปนะ ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มนะครับ ใครที่จบ จบหมดคอร์สแล้วจริงๆมันปิดคอร์สสามสามสิบหรือสามสิบเอ็ด นี่แหละนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เรียนด้วยกันเอาร่วมทุกข์ร่วมสุขมานะครับ หลายคนก็ ช่วยเหลือค่าไฟพี่ช่วยเหลือค่าตำราพี่นะครับ พี่ก็ไม่ทิ้งอ่ะ นะครับ พี่ก็เลยให้เรียนต่อเลยนะครับ ยาวมาเลยนะครับ โอเค ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม สำหรับคืนนี้ ไปดูไปทวนนะครับ เดี๋ยวจะลิงก์อินโฟกราฟิกให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปดูไปทวนซะทำเป็นโน้ตไว้ซะนะครับ จะได้ไม่ลืมนะ
โอเคครับ
ครับผมเจอกันสู้ๆตั้งใจอ่านหนังสือครับ
ขอบคุณครับพี่มด
เดี๋ยวน้องโอเค สวัสดีครับ
ตลอด
Numerator อ่า N อ่า N A คืออ่ารูรับแสงส่วน V ส่วน V number ก็คือบอกจำนวนจำนวนโหมดนะครับ มันจะแยกกันนะ โอเคครับ เจอกัน สวัสดีครับ